5 แนวคิดสำคัญสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน ข้อ 1 คุณจะกลายเป็นสิ่งที่คุณคิด เพราะว่าความคิดมีผลต่อความรู้สึก ความรู้สึกมีผลต่อการกระทำ การกระทำมีผลต่อผลลัพธ์ เรียกว่ากระบวนการปรากฏผล เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณได้รับผลลัพธ์ในวันนี้เป็นผลมาจากทุกอย่างที่คุณคิดไว้ในอดีต การคิดก็เป็นเหมือนกับการที่เรากำลังบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์อะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นเมล็ดพันธุ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นตามผลที่คุณได้รับในวันนี้ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนผลลัพธ์ของคุณ คุณก็ต้องคิดให้ดีในวันนี้ว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ คิดในเชิงบวก คิดในทางสร้างสรรค์ แล้วก็ลงมือทำให้สอดคล้อง เพื่อที่อนาคตของคุณจะได้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบตามที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนส่วนใหญ่ไม่ได้ตั้งใจคิด คุณจะต้องตั้งใจคิดอย่างละเอียดว่าเราต้องการอะไรเกี่ยวกับดีเทลของชีวิต คนส่วนมากก็แค่บอกว่าอยากจะรวยอยากจะประสบความสำเร็จ แต่ไม่เคยลง detail เพราะฉะนั้นการคิดเป็นของละเอียด คุณจะตั้งใจและละเอียดกับสิ่งที่คุณอยากได้ ถ้าอยากได้บ้าน บ้านราคาเท่าไหร่ ตกแต่งอย่างไร สไตล์ไหน ใช้สีอะไร เฟอร์นิเจอร์อื่นๆ เป็นต้น ถ้าอยากร่ำรวย อยากมีเงินประมาณเท่าไหร่นะมีทรัพย์สินเท่าไหร่ อันนี้เป็นต้น ข้อ 2 จงฝึกจินตนาการและปล่อยให้จิตใจของคุณได้เรียนรู้และสร้างความรู้สึกและหาทางออกว่าเรื่องที่คุณต้องการผลลัพธ์ในชีวิตเนี่ยมันจะทำอย่างไร ปล่อยให้จิตใต้สำนึกทำตามสัญชาตญาณของมันว่าจะต้องทำอย่างไร จิตใต้สำนึกอันชาญฉลาดและไร้ขีดจำกัดรู้ดีว่าจะต้องทำอย่างไร จะต้องเจอผู้คนแบบไหน สถานการณ์แบบไหน เพียงแต่ว่าในการจินตนาการคุณจะต้องไม่เคลือบแคลงสงสัย บ่น กรน ด่า หรือว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ อะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันเกิดขึ้นในหัว ปล่อยให้มันคิด ปล่อยให้มีภาวะลื่นไหล ภาวะโฟลว์ต่างๆ และคุณจะเริ่มเรียนรู้ว่าร่างกายของคุณจะทำตามในสิ่งที่สัญชาตญาณของจิตใต้สำนึกบอก เพราะฉะนั้นทุกเช้าคุณอาจจะฝึกจินตนาการ ให้คุณนึกถึงสิ่งที่คุณต้องการ รู้สึกเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้น กลายเป็นมัน รู้สึกว่าสัมผัสมันได้ และได้รับมันแล้ว นั่นก็คือคุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นเจ้าของมัน แทนที่จะรู้สึกว่าฉันกำลังไขว่คว้ามัน เพราะฉะนั้นฝึกสิ่งนี้บ่อยๆในทุกเช้าของคุณนะครับ และข้อที่ 3 ตั้งสมาธิจดจ่อกับเป้าหมายของคุณทุกวัน คนที่เขาประสบความสำเร็จมีความสามารถอย่างหนึ่งก็คือ มีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆ ไม่อยากจะบอกว่าเวลาไหน แต่มันคือทุกเวลาจริงๆ ทำให้ความสำเร็จเนี่ยมันสำคัญราวกับว่าเป็นกับลมหายใจของคุณ เพราะฉะนั้นเมื่อเราหยุดหายใจเราก็จะตายไม่มีชีวิตอยู่ เช่นเดียวกันความสำเร็จก็ต้องทำให้สำคัญราวกับว่าเป็นลมหายใจ เพราะฉะนั้นตั้งสมาธิจดจ่อกับเป้าหมายของคุณจริงๆ เวลาที่ต้องทำงานก็คือทำงาน 100% เวลาที่เล่นก็คือเล่น 100% เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเมื่อเรามีสมาธิจดจ่อกับสิ่งนั้น เมื่อมันเริ่มอะไรบางอย่างขึ้นมามันก็จะจบสิ้น เพราะฉะนั้นทำบางอย่างให้จบสิ้นด้วยการมีสมาธิจดจ่อ ข้อที่ 4 ใช้กฎของ 10 กฎของ 10 มีอยู่ว่าทำทุกอย่างด้วยเลข 10 เช่น วันนี้คุณทำอะไรก็ตามที่ประสบความสำเร็จในชีวิต หรือว่าอาจจะมีผลลัพธ์ที่เติบโตก้าวหน้าเพียงเล็กน้อยก็ตาม คุณอาจจะใช้เวลาบันทึกเนี่ยก่อนนอน ชื่นชมตัวเอง พูดถึงสิ่งดีๆทบทวนต่างๆ อย่างน้อย 10 นาที จะพูดถึงมันหรือว่าเขียนก็ได้ หรือบางครั้งคุณอาจจะให้ร่างกายของคุณเนี่ยมีสุขภาพดีด้วยการที่ออกกำลังกายอย่างน้อย 10 นาทีต่อวัน คุณอาจจะนั่งสมาธิ 10 นาทีต่อวัน และบางครั้งคุณอาจจะหักเงิน 10% จากรายได้ทั้งหมดเนี่ยเข้าไปสู่บัญชีอิสรภาพในการออมเงินของคุณแบบนี้เป็นต้น ข้อ 5 ไม่ว่าความคิดของคุณที่อยากจะประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่จะเป็นความคิดที่ยิ่งใหญ่ก็ตาม แต่ความคิดนั้นก็จะไร้ค่าถ้าเกิดว่าคุณไม่เอามันไปลงมือทำ ความเรียบง่ายของความสำเร็จก็คือการลงมือทำซึ่งมันเป็นสิ่งที่ตรงไปตรงมา แล้วก็ทรงพลังที่สุด สิ่งสำคัญก็คือถ้าเกิดว่าเราลงมือทำอย่างเต็มกำลัง คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณเนี่ยค้นหาแล้วก็มองหามานาน บางครั้งเนี่ยเราตามหาว่าความสำเร็จมันอยู่ไหน แต่มันก็อยู่ที่การที่เราลงมือทำการที่เราเนี่ยได้ลงมือทำมันคือความสำเร็จที่สุดแล้วในโลกใบนี้ ไม่ได้มีมนุษย์ทุกคนที่จะยืนหยัดในการลงมือทำนัก เพราะฉะนั้นความสำเร็จที่ยั่งยืนก็คือการลงมือทำที่ยั่งยืนเช่นเดียวกัน ก่อนที่จะไปไขว่คว้าผลลัพธ์หรือว่าถามหาผลลัพธ์ ถามตัวเองก่อนว่าฉันลงมือทำ 100% แล้วหรือยัง และนี่ก็คือ 5 แนวคิดสำคัญสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน Motivation Podcast สวัสดีครับ